สวัสดีกันด้วยนะฮะพวกผมกัดเกมเมอร์ กันอีกเช่นเคย วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft ใน map ที่ชื่อว่า Survival เอ้ย ไม่ใช่ Melon Survival โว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  อยู่กับ map Melon Survival นี่มีอะไรมั่ง map นี้ก็มี quest ให้ทำด้วยนะฮะ map นี้ แบบนี้มี quest ให้ทำ quest ผมจะทำแค่มี quest มากมายเลย ผมจะทำแค่ห้า quest ก่อนนะฮะ quest แรกที่จะทำก็คือ quest แรกอะไรวะนึกก่อน ทำอะไรดี quest แรกผมก็จะ แป๊บหนึ่งนะฮะ แบบนี้คนไทยก็สร้างนะฮะ เออผมลืมบอกเลยคนสร้างคือใคร เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คนสร้างไว้ด้านล่างนะ ด้านล่างเลย เนี่ยปลูกต้นไม้ มันก็จะมี quest ให้เราทำ ผมจะทำแค่ห้า quest ก่อนนะฮะ สร้าง สร้างฟาร์ม สร้างฟาร์มอ้อย สร้างฟาร์มปลูกปลูกข้าว แล้วก็สร้างที่ปั๊มหิน คราฟถัง แล้วก็ อะไรวะนึกก่อน สร้างบ้านจากเมลอน โอ้โห เพชรมหาศาล อันนี้ต้องจัด เพชร my god อู้มีกระดูกด้วย ไปเลี้ยงหมา มีเดิร์ทให้เราด้วย ก็ถือว่าดีเลย คราฟ pickaxe เพื่อเอาไปขุดเพชร โอ้โห เพชรนี่แบบ อื้อเลย อ่าเพชรเยอะยัง โอ้ เยอะแล้วเยอะแล้ว อือหืออย่างนี้ต้องครับของ ครับของครับดาบ ครับดาบเสร็จแล้ว ครับอะไรดี ครับนี่ ครับโชเวล เสร็จ ดาบ โชเวลอือหือครบเซต อ่ะต่อไปขุดเหล็ก ฮึบจำบืดอ่ะอึบจำบืดขุดเหล็กขุดถ่าน เพื่อไปครับ bucket หรือว่าถังนั่นเองเพื่อจะได้เสร็จ quest ไปหนึ่ง quest เมื่อเราได้ถังมา เหล็กได้เยอะยัง โหเยอะแล้วกลับโอ้ยตัวขับด้วย ไม้ยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ อะไรเนี่ย เฮ้ยหัวหัวเกียวตันขุดขุดขุด ขุดมาเอา ความเกียวตันนี่หว่าไปดีกว่า เพราะตอนคืนเกียวตันมันก็จะเกิดกันเยอะแยะ ซึ่งเราจะไม่ทุบสปาทิ้ง ครับเตาผิง เอ้ย เตาเผา ไม่ใช่เตาผิง อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะฮะ ขอมาครับ เอ้ย ไม่ใช่ ขออภัยด้วยนะฮะ ขุดแตงโมรอดีกว่า ขุดพื้นที่ไว้ทำสวนผัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วขุดด้านข้าง จะมืดแล้ว ครับกระติ่งสองอัน อ่า เสร็จไปแล้วหนึ่ง quest คือ quest ครับกระติ่งครับถังนะ เสร็จไปแล้ว quest ครับถังก็เสร็จไปแล้ว ยังเหลืออีกสี่ quest ที่ผมยังไม่ได้ทำในวันนี้ เจอวิท ผมจะให้ creeper ระเบิดผมนะฮะ เพื่อให้แตงโมมัน ระเบิดนะฮะ แล้วผมก็จะเอาแตงโมมันไปสร้างบ้านนะฮะ เพราะมี quest หนึ่งฮะที่ต้องใช้แตงโมในการสร้างบ้าน แต่แตงโมนี่ขุดมันช้ามาก ก็เลยต้องให้ creeper ระเบิดเพื่อทำให้มันเร็วขึ้น ผมคิดว่าผมไม่น่าจะตายเพราะผมใช้ชุดเกราะ ก็ เพชร เออ creeper ระเบิดก่อน เนี่ยเราก็จะได้แตงโมมาแบบว่าโคตรสุดอะแต่แค่ยอมเสียเลือดนิดนึงนะ เดี๋ยวลิงก์ map ผมก็จะทิ้งไว้ใต้ล่างนะ เป็นการฟาร์ม ฟาร์มอะไรวะชื่ออะไรนะเมลอน หรือที่เรียกกันว่าแตงโมนะฮะ ไปเลย เด็ดเด็ดเด็ด เออเชื่อ น้ำ Creeper เอานึกว่า creeper ที่แท้หัว creeper เฮ้ยเจอกล่อง anvil เย่ anvil นี่ก็ถือว่าเป็นของดีนะฮะ เอาน้ำมาทำไมสองอัน มีสลามเกิดด้วยว่ะ ซอมบี้เด็กอยู่ตรงนั้นอู้มันวิ่งมา โอ้มันขี่กันแล้ว โอ้มันฟิวชั่นกัน โอ้ my god มันฟิวชั่น มันฟิวชั่น ซอมบี้เด็กยังไม่โดนลาวา เออมันฟิวชั่นกัน ผมเคยเห็นมันวิ่งมา มันก็ฟิวชั่นกับแมงมุมด้วย ฟิวชั่นกับแกะผมก็เคยเห็น แม่งวิ่งมาไปหาแกะปุ๊บฟิวชั่นกันเลยขี่แกะ แล้วก็เคยเห็นขี่ไก่ขี่ซอมบี้ ขี่แมงมุม แดกลูกตาแมงมุมแม่ง เออมาติดลม แดกไฟ โอ้มีลาวา เราจะไฟ ลาวา เป็นไงลาวา ร้อนแสบตูดเลยใช่ไหมล่ะ เก็บ ทิ้งไอ้นี่ไว้ก่อนนะคะ วางไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าของเราเต็ม เราจะเก็บไอ้นี่ แล้วเราเก็บ ไอ้นี่เมื่อเพื่อไปทำ quest นะนี่ อ้าว เห็นกล่องอยู่นี่ไงกล่อง เก็บเก็บเก็บ เอาอะไรทิ้งเดียวนี่ทิ้ง เอานี่ทิ้งเอานี่ทิ้ง เอ้ย กล่องเก็บไว้ก่อน เอาแอปเปิลทองมา กลับกลับกลับเข้าบ้าน ผจญภัยในวันที่มีแต่เมลอน เมลอนนี่แม่งเยอะเหลือเกินเกินเกิน ได้เมลอนมาเยอะมาก มาเริ่มครับบล็อกเมลอน ได้สี่สิบบล็อก ถือว่าแจ่ม มาทำที่ปั๊มหินกันเลย ก็ทำอย่างนี้ ขุดไว้หนึ่งบล็อก ลาวาไหลสี่บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ น้ำ ทุกคนเป็นแบบนี้นะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ ทีแรกเราก็จะปล่อยลาวา ปล่อยน้ำ เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิค เนี่ย ทำแบบเป็นอัตโนมัติดีกว่ามา เอ้ยไม่ใช่อัตโนมัติ เก็บอัตโนมัติ ใช้ไม้ อะไรเนี่ย อ๋อนาฬิกา ขอกล่องครึ่งหนึ่ง ครับมาสองอัน เฮ้ย สัตว์เอ้ย โอ้มาเบิดกันแบบนี้ คงต้องย้ายที่เลยล่ะ ขอตัดคลิปสักครู่หนึ่งนะฮะ กลับมาต่อกันเลย อ่า พอทำแบบนี้เสร็จ ขอตักน้ำก่อน จึ๊บ เอา hopper แล้วก็กด shift กดไปที่ตรงนี้ชึบ ตามจริงแล้วครับอันเดียวก็ได้ จะครับมาสองอันทำไม แล้วก็วาง อันนี้ก็เสร็จ เดี๋ยวขอไปครับของแป๊บ นี่ก็ตกแต่งสวยงามนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะตกแต่งด้วยหินนะฮะ ตอนนี้เรายังไม่มีหินเยอะมาก เพราะว่าแทบจะไม่มีเลย วางน้ำจึ๊บ ยืนด้านบนอย่างเงี้ย แล้วก็คอยขุด ไหนดูของในกล่องมีไหมอ่ะมี เพราะดังนั้นไอ้ hopper เนี้ยที่ผมวางเพราะว่า มันสามารถดูด ถึงแม้ไอ้ cobblestone เนี้ยมันจะติดไฟมันก็สามารถดูดได้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็เจ๋งไปเลย แล้วก็ทำแปลงนา เดี๋ยวผมขอมาตักน้ำก่อน เอาเหี้ยเอ้ย ยังไม่ได้กดตัก เอาไปสองถังไปทำน้ำ infinity ฆ่า slime ไปทำบล็อก slime ดีกว่า เมื่อไหร่ต้นไม้จะเกิดเนี่ย วันนี้มีกระดูก น้ำ infinity ก็ทำแบบนี้นะฮะ จึบ เอาเฮ้ยกดผิด ทำแบบนี้จึบ ทำแบบนี้แล้วก็ขุดตรงนี้ มันก็จะตักได้ฮะ เนี่ย ก็ครับที่พรวนดิน ที่ผ่านแล้วไม้หมด ไม้หมด ไม้หมดของแล้วโอ้โห นี่ใช้ แล้วก็ครับ เอาเป็นเพชรเลยนะกัน เพราะเรามีเพชรเยอะ เสร็จไปแล้วอีกหนึ่ง quest เราตอนนี้เราก็เสร็จไปแล้ว กี่ quest วะ สาม quest อันนี้มี quest ครับถัง quest ทำที่ ทำที่ปั๊มหิน quest ปลูกพืชเนี่ยปลูกพืชผักเนี่ย แล้วก็ quest quest หนึ่ง quest ที่สี่ ปลูกอ้อย ก็มี เอาที่พูนไว้ตรงนี้ จึ๊บ เปลี่ยนกันตรงนี้จึ๊บ ก็เหลือ quest สุดท้าย quest สร้างบ้านจากแตงโม บ้านแตงโมนะ เดี๋ยวสร้างก่อน อืม เอาครับผิด ครับกรรไกรมา ครับกรรไกรมาโคตรเยอะ สองอันเลย เผื่อพังก็ได้ บ้านแล้วก็จะไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ไปแล้วกัน บ้านก็ขนาดเล็กๆนะฮะ ไม่ต้องใหญ่มาก เชื่อผม เอาวางผิด วางผิดบ่อย อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ จึ๊บ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ จึ๊บ แล้วก็อย่างนี้ จึ๊บ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ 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 จึ๊บ แล้วก็ชึบ ชึบ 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 จึ๊บ อะตึ๊บ อะตึ๊บ อะตับ เสร็จ บ้านเมลอน ถึงอาจจะดูทุเรศไปหน่อย แล้วก็ครับ แน่นอนว่าบ้านต้องมี สิ่งที่เล็กๆที่เรียกว่า ประตู อะเจิบ เอาประตูมา วางจ้า ทำเกินมาบล็อกหนึ่ง ไม่เป็นไร ก็ย้ายของ เตียง เวทก็เสร็จแล้ว เหลือแค่ ย้ายของเข้าบ้าน ก็เสร็จ เวทเราจะจบคลิปกัน นี่เป็นเตียง ที่ผมขุดไปเพราะว่าผมจะไอ้นี่นะฮะ วางเฟอร์นิเจอร์ได้หลายอัน ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะกัน See you again bye bye ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป เย้เหว จุ๊บๆนะ รักทุกคน นอนดีกว่า ก่อนนอน เอานอน เฮ้ย นอนดิ เฮ้ย นอน แป๊บ ลองนอนแบบนี้